ตกลงมา ท้องฟ้า ขนอง ตกเปียกเรียบร้องเต็มคลองคันนา สายลมโบยต้นไม้เอ็นตา ฝนก็หลัง เม็ดโปรยน้ำเย็น แสนดีใจ ได้น้ำได้ฝน ออกว่ายเวียนวน กลางสายฝนพลำ ฝูงปลาใหญ่น้อยเกี่ยวก้อยเล่นน้ำมองหากินงามสร้างรังวางไข่ นก ป่า ต้นไม้ชำนา แต่ใบงามใบอ่อนออกมา สับชีวิต ร่าเริง รา มีน้ำมีป่า อาหารอุดม ตกลงมา น้ำเจิ่งน้ำนอง เต็มห้วยเต็มหนองเต็มคลองเต็มนา หยดเม็ดฝนที่หล่นจากฟ้า ธรรมชาติสร้างมา ชีวาเราร่าเริง ง คลองเต็มนา โยดเม็ดฝนที่หล่นจากฟ้า ธรรมชาติสร้างมาให้ชีวาเราร่าเริง ขอบคุณครับ จริงๆแล้วเพลงเม็ดฝนเป็นเพลงเพลงแรกเพลงแรกๆใน ในการทำเพลงนะครับในการเดินสายบนเส้นทางของของดนตรีนะครับขอบคุณหลายๆฝ่ายขอบคุณพี่อิสราสุนทรนะครับขอบคุณพี่ชายเราขอบคุณพี่สาวเราด้วยนะครับที่ให้เราเดินทางมาในวันนี้นะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านวันนี้หลายๆท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นมีตำแหน่งทั้งนั้นเลย ก็ขอเพลงได้ครับวันนี้ผมมาแบบฟรีสไตล์ผมไม่เล่นตามสคริปต์เพื่อนๆถามว่าเล่นตามสคริปต์ไหมไม่เล่นครับ เมื่อกี้มีหลายๆเพลงที่ผมได้ยินมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยมีแสงจันทร์มี อะไรนะ ใส่ว่าสิบททิมกันอยากฟังเพลงนั้นด้วยแล้วก็มีหลายๆบทเพลงที่ผมได้ยินมาก่อนที่จะขึ้นมาบนเวทีครับขอมอบความสุขนี้นะครับให้กับทุกๆคนนะครับหลายๆคน อยากให้ได้ฟังเพลงนี้ครับ เวลาที่อยู่บนที่สูงมองอยู่ ที่สูงสูง อาจจะ มีอะไรที่กว้างขวางที่เราอาจจะมองเห็นได้ ด้วยแสงแห่งศรัทธาด้วยสายตาที่เฉียบคมลองฟังเพลงนี้ครับมองอย่างนกครับ มีอำนาจอยู่ในมือถือเอาไว้ให้เป็น มันไม่ใช่ของเล่นกระเด็นกระดอนมาหลายลา มองอะไรที่สูงสูงอย่าเป็นยุปิดลายมันไม่ใช่เรื่องง่ายความเป็นความตายของทุกคน มองอย่างนกบินอย่างนกและเป็นดังนกที่นำฟ้า แผ่นดินไหว มองให้ถึงไปให้ถึงและทำให้ถึงแด่ผู้คนผู้ยังตั้งตารอ ความศรัทธาของผู้คนใช่ว่าล้นหรือพอต้องทำงานสร้างต่อใช่รอใช่ฝันแต่ล้มลง เธอคือนกที่บินสูงอย่าสูงเกินต้านลมแผ่นดินเราระบมทุกรมทับถมผลทวี มองอย่างนกบินอย่างนกและเป็นดังนกที่นำพาศรัทธาแผ่นดินไหว มองให้ถึงไปให้ถึงและ